พอดีเลยเด้อแซ่บ
ซอย
ซอยจะพักซอยพักใส่
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ กินเนื้อไหมนี่ ย่างย่าง อยู่บ้านป๋าเริง กำลัง กินเนื้อครับเขาไปซื้อเนื้อมา
ยังบ่ได้วาดกูหลาย
ซื้อแล้วกำลังทำกำลังจะกิน ประมาณที่หลักกินอยู่บอกมาที่หลักค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนบ่
เขาลุกก็โทรมาเดี๋ยวพี่ไปรับมากิน
เฮ็ดเจียวก่อน โอ้ขาดทุน
น้องไปไหน
อ๋อหนูกำลังสิไปล้างอยู่บ่ต้องบ่ต้อง
นี่ เอาล้างไว้ละล้างมา
กุญแจห้องอ่ะ เออเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพี่ไปรับเอารถจอดในร้านเนี่ย
อีหลาไปล้างไปเดี๋ยวสิซอยใส่ทุกเล็กนี่
มันจะเจอถือหนามลงไป
แจ่วขมมาเด้อครับพี่น้อง
เออล้างผักอีกนิดนึง นี่เด้มันมีสุกเล็กอยู่นี่
ครับ แจ่วขมแต่ว่าจืด
โอ้เพียกับเบิด เพียใส่เบิดบ่อยสุด เดี๋ยวบ่เรื่อง
ใครแน่บ่ครับ
แซ่บครับ
เออเออ เดี๋ยวดีกว่านึง
อร่อยมากครับเฮีย
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชิมหน่อยให้ให้เสือเสือเสือโก้เสือโก้ชิมหน่อยเสือโก้
ใส่ใส่ใส่นี่เนาะบอลใส่บีเนาะ
เสือโก้ชิมหน่อย
พวกผมเนาะ
เดี๋ยวไปใส่เนี่ย
เราดูเสือโก้ชิมก่อนเป็นไงบ้าง
ต้องใส่ตัวนี้นิดนึง
เดี๋ยวไปใส่
ใส่ก่อนมั้งบ่
เมียนก่อน
อ่า
เพียเบิดแล้วลืมบ่มัก
เสือโก้กินตับครับวันนี้
แซ่บแซ่บแบบ ผู้ดีของผู้ดีละ
อืม รสชาติอ๋อยกนิ้ว ดีไม่ยกนิ้วกลาง
บ่แซ่บไปหาหมอดูนี่
อืม อืม ถ่ายทางนู้นไม่ได้ครับ
สุดม่วนนะไปไปการงานเขาขางัว
ล้าง
โอ้ย
ซอยใส่ตัวนี้
คันที่มีส่วนรส
อาหารสิงโตนะครับวันนี้ แต่ว่าบ่มีเหล้าเหล็ก โอ้ยเหล้าเหล็กอยู่นี่ โอ้เหล้าเหล็กอยู่นี่ครับผมเพิ่งเห็น
ใส่ไฟกัน
เนี่ยบ่เห็น เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออาหารสิงโตมื้อนี้
คนคนท่านท่านอยู่
ครับผม
รถก็ยังว่าไว้ขี่อยู่
อยู่บ้านคุณน้าครับผมน้าน้าน้าผมเอง เออ
โอ้ยเป็นเหลืองเพิ่นเนาะ
โอ้ยในในในใจเรายังอยากสิซื้อโซ่ไปแล้ว ซื้อโซ่พร้อมซื้อกุญแจห้องล็อกข้างนอกพร้อม
เอามึงจำมึง ใครแน่บ่
ครั้งเชื่อคือ ซุ่มไก่มาโก
แม่นครับ ตอนแรกเพิ่นเห็นเพิ่นว่าอยู่ว่าโอ้เฮาก็ว่า
เอาแบ่งส่วนได้
อืมหัวหน้าสดเป็นแสบ อืม
ใช่
ไปตัว ได้พักยังมาเนี่ยเนี่ย
หนูหั่นน่ะเด้
กินแบบบ้านๆนะครับ
หนูหั่นน่ะเด้เอาสดเอาใส่เบิดบ่
ฝีมือโดย คุณน้าแขกครับ กับน้องโก้
มันบ่ได้อยู่นี่เลย
เฮียตั้ม
พักที่คอไว้
หนูหูแล้วหนูหั่นแล้ว
อ่า
สวดกันมีข้าวเหนียวสีไว้เขาเก่าเนี่ยเอามาเริ่มสิหมอดขึ้นเนี่ยกินไว้
มันสุดยอดมาก
เอามาทิ่มมัน
ครับ อาหารมันสุดยอดมาก อ่าอยู่ที่พื้นที่บ้านของน้าเริง ก้อยเนี่ย
ไปนอนไปนอนก่อนเหรอ
ครับ เอาพิจารณาการด้วยทีมงานจุปิ ครับผม ทีมงานจุปิ
นี่ว่ากินไปแต่แสบเลยแค่หิวแห้ง
มากินแล้ว
กินได้กิน
อืม
บ่ได้ไปหาหมอได้หน่อย
กินก็กินก็กินกินก็กิน ก้นสีเกตเด้อพี่น้องเบิ่งเอา
ใจ
เนี่ยเขากินสิละอันนี้ละครับไปหันพื้นบ้านอีสานเบิ่งเอาเด้อ ครับผม
กินไม่กินหยัง
นี่ครับเบิ่งดูพี่จุปีผมนี่ประท่านแกงครับผมโอ้แซ่บแห้ง
ผู้
กินก่อย
ผู้เล่นไผ่น้ำหอม
ยำพักแน่ลูกพี่ เออ
ไผ่น้ำหอมนี่ทิม
ผู้ใดอ่ะ ผู้ใหญ่สามสิบห้า
ครับปั่นพักปั่นพักใส่เลยบัดนี้เอา
บ่ฮู้แล้วเขา
เฮ็ดเลยเฮ็ด
บ่ทันได้อีหยังกันอยู่เด้หั่น
อืม
อุ้ยเยอะ
ครับ
เขาคุยกัน
ยำซะแหลกเยอะรสชาติยังอยู่ในปากครับเนี่ย
กินอะไรไปห้าม
ครับแก่ข้าวไป
เอาบักนาวเลยน้ำครับบักนาวน้ำ
อืม
เยี่ยมครับเยี่ยม
โอ้อืม
ให้ว่ากินเนี่ย